สวัสดีครับทุกคน ฝรั่งมาอีกที่สวน ไม่มานานนานไม่มา สวนเป็นแบบไหน คนไทยกับฝรั่งวิ่งที่ป่าหาเห็ดหาเห็ดแต่สวนไม่คิด
<laughs> สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน มาเบิ่งสวนจ้าอุ้ยตะลิโตนผักหญ้าขาหุ่นนะจ้ะ แต่ว่าก็ยังดีจ้ะยังมีผักชีให้เก็บไว้จ้ะผักชี มีผักชีแล้วจ้ะ แล้วก็มีสลัด ผักชีสลัดได้น้อยจ้ะ นี่นี่อิหยัง
นี่คาลัมเตา
กระหลำดาวของฝรั่งอะ
อย่า <laughs> มาแล้ว
กระหลำดาวจ้ะกำลังขึ้นงามเลย
รอก่อนรอก่อนนิดเดียวเป็นแข็งแข็งนิดเดียวน้ำแข็ง แต่ได้เก็บสบายสบาย
กระหลำดาวก็เป็นหัวกำลังงามเลยจ้ะ น้องเลยจ้ะ นี่กระหลำดาว
อย่าหัวสวยไหม
หัวสวย
<laughs> กะลำเต้าสูง เท่ากับฝรั่ง
กระหลำดาวสูงอะ
อย่า
กระหลำดาวอยู่หกต้นจ้ะ กำลังงามเลยจ้ะ มาเบิ่งสวนจ้ะ เดี๋ยวคนไทยสิเก็บผักชีจ้ะ ไม่ใช่ฝรั่งมันไปถ่ายวิดีโอเนี่ย ไปเบิ่งบักพริกอะจ้ะ
ทุกคน คนไทยเก็บผักชีอีกแล้ว มีแค่นี้เก็บ
เก็บผักชีจ้ะ
<laughs> มีแค่นี้เก็บไม่มีอะไรอีก
นี่แต่ผักชีอันเดียวหมดแล้วอะ
หมดแล้วสลัดนิดเดียวแค่นี้ fertig เสร็จแล้ว มีแค่นี้กะหล่ำปลีสองตกอันเดียว
สองหัว
สองหัว เสร็จแล้ว
มีสามหัวไม่ใช่เหรอ
บอผมกินเบิดทุกอย่าง
เห็นแม่แม่มาเอา
แม่เอาทุกวันเก็บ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 เบิดแล้ว เฮ้ทุกคน มะเขือเทศของฝรั่ง เสียแล้ว ฝนตกฝนตกหนาวตอนกลางคืน ไม่ได้กินอะไรอีก ได้ทำสะอาดอันเดียวทิ้ง ป้าดคนไทย สอนสารชิลีของคุณ อู้เสียแล้ว เสียแล้วชิลีของคุณ สัตว์เน่าแล้ว บาดมาได้เก็บอีก อู้ เสียแล้ว Hallo meine Freunde, nach einer langen Zeit, ich komme mal wieder im Garten, schauen wir, wie das aussieht. Alles verfault, ist alles kaputt gegangen. Langer Regen, zu kalt nachts, gibt nichts mehr. Bisschen Koriander, bisschen Salat und mein Rosenkohl, das war's eigentlich. คนไทย เก็บผักชีเร็ว Start ฝนตก
ตกแล้วเหรอ
ฝนตกแล้ว เร็ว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 คนไทยสู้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 
เก็บอยู่ นะ
เก็บอยู่ <laughs> โอ้คนไทยเก็บอยู่
ไม่เข้าใจเหรอ แต่ผักชีได้อยู่เหรอ
Yeah.
พริกทำไมไม่ได้อยู่ ฮะ
<laughs> ผักชีได้อยู่
ผักชีสวยสวย
แต่พริกเป็นเสีย
เออแต่พริกเสียไม่เข้าใจ พริกหนาว
พริกหนาว jawohl.
แต่ผักชีสวยเหรอ
Jawohl คนไทย ฝรั่งมาที่สวนทำสะอาดไปก่อน ไม่มานานนาน ทุกคน หนาวขนาดนี้
<laughs>
แหกคอด้วย
หนาว มันนี้ฝรั่งสิมาเฮ็ด กวาดใบทำความสะอาดสวนนะจ๊ะเด้อ เขาไปเก็บเห็ดเก็บเห็ดหลายเขามีเวลา
เนี่ยเฮ็ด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 ไม่มีเวลา ไปเยอะๆ ทำปุ๋ยอะคนไทย
ทำปุ๋ยเอาใบทำปุ๋ย เอาใบเพชรปุ๋ยหมักจ้ะ เดี๋ยวก้อนหินลงมาสิก้อนหิน
ป้าที่ยังนี่ คนไทยกุ๊กมา
ใบเยอะ <laughs> ใบต้นเชอรี่ไง
มากุ๊กมาไปเลย
ทำเลย
ไอ้มาทำที่นู่นเลยทำไปที่นี่แล้วผมเก็บ ใบปุ๋ย
ทำที่ไหน
ทำที่นี่ทำไปที่นี่หมด
เอาเอาเอาที่คุณสบายใจ <laughs> มึงฝรั่งให้งานสวนได้จ้ะเด้อมันนี่จ้ะ มาสวนโดนหลาย
หนาวขนาดนี้คนไทย
ลังจมหนาวขนาดนี้ก็สันวะ หนาวจ้ะ มือมือเป็นน้ำแข็ง ต้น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 บักสมมาจากงามงาม แตกยอดน่ะ แตกยอดได้ดีมากเลย อู้ยังมากัดใบมันเนาะ งามมากเลยจ้ะบักสมขนาดหนาวจ้ะบักสมเมืองหนาวเนาะจ้ะเนาะบักสมอิตาลีอะจ้ะ หมู่คนคนที่เป็นอิตาลีจะเอามาให้ สมเมืองหนาว มันก็เลยบ่ย่านความหนาวหน่อยจ้ะมันก็เลยงามอะจ้ะ บักสีดานเมื่อยบ่
ผมรู้สักที่ไหนคนไทย
กองกองใส่ที่หากต้นไม้ไว้นั่นแหละ
ปิดด้วยปิดปิดต้นไม้
เออปิดต้นไม้ไว้ <laughs> สู้ๆฝรั่ง
คนไทย โชคดี ฝรั่งเมียใหญ่ ไปแป๊บเดียว
กวาดกองให้ต้นไม้ไว้จ้ะ ไม่ให้ว่าให้ ทางต้นมันหนาวแห้งเกินไป หนาวเย็นมือ
หนาว
ฮะ
หนาว
หนาว
สะ ติดแล้วมันจม สวยขนาดนี้โอ้
เดี๋ยวเพื่อนสวยขนาดนี้สัตว์สวยสิมันแตกยอดออกมา โน่นโน่นโน่นใบแอปเปิลแอปเปิลใบแอปเปิล
แอปเปิลคอมพิวเตอร์
<laughs> สู้ไหมสู้ไหม
สู้
สู้โอ้เก่งสู้สู้ หนาวขนาดนี้สู้
เอามาปิดแอปเปิล
ปิดไปเลยไม่คิด
คิดคิดไป โอ้คนไทยหนาว
ถ้าหนาวจะมือเย็นบ่ล่ะ วันนี้กี่กราดวันเนี้ย
มารู้เป็นสุกแล้วไหม
เดี๋ยวดูก่อน โอ้ยมันนี่ศูนย์องศาแล้วจ้ะศูนย์องศา หนาวแห้งไม่นานละมันมือเย็นแห้งจ้ะ มันนี่ศูนย์องศา มากวาดใบไม้อยู่สวน <laughs> ฝรั่ง เวลานั้นก็วิ่งไปแต่ที่ป่าเก็บเห็ด กองต้นไม้ไว้จ้ะ ถึงยามนั้นเดี๋ยวเขาก็มาเก็บเก็บไปไปหมักไปให้เป็นปุ๋ยอะจ้ะ
เรขนาดนี้
เหนื่อยขนาดนี้วะสัน เฮ้ย
เฮียคนไทย
เอาทำอะไรที่นี่ เออ บอกให้ไปซื้อเครื่องเป่าใบมาก็บ่ไปซื้อ
เชื่อคนไทยแล้วมันซื้อ
เอ้ยฮะแต่ฝรั่งไม่ซื้อ
เครื่องเป่า
เครื่องเป่า <laughs> ก็บอกให้ฝรั่งไปซื้อแต่ฝรั่งไม่ไปซื้อ เครื่องเป่าใบไม้อ่ะจ้ะว่าเป็นล้มล้มที่เขาเป่าใบไม้อะให้ความสะอาดถนนอ่ะจ้ะ บ่อยแล้วไปซื้อหลายเทื่อแล้วว่าไปซื้อจักเทื่อ มิแต่ว่าเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปแต่มันไปด้วยกัน
เดี๋ยวไปกี่ปีแล้ว
อย่ากี่ปีคนไทย
<laughs> โอ้ยมือแข็งหมดแล้วเนี่ย เร็วเร็ว เร็วเร็วฝรั่ง
<laughs> ทุกคน คนไทยอยากทำเอง เร็วเร็ว
ช้าๆ ใบไม้เยอะขนาดนี้
ไอ้ยา ไปเยอะขนาดนี้ฮะ แป๊บเดียวทุกคนสวนสะอาดแล้วข้างล่าง แต่ข้างหน้ายัง คนไทยทำอะไรอยู่ข้างในที่ไป <laughs> ฝรั่ง เป็นมือเย็นทุกคนตามเปลี่ยนกับคนไทย ที่แฟรงก์เฟิร์ตเป็นสูงแล้วนิดเดียวเป็นหนาว
ศูนย์องศา
สูงองศา
หนาว
หนาวอย่าว่าคนไทย
แอปเปิ้ล
แอปเปิลหนึ่งลูกมาจากไหน
เราข้างบน
กองกองก่อนกองกองก่อนตอนที่ล่างเก็บหาคนไทย
เฮ้ยเหนื่อย
อย่าเป็นหน่วยทำไป คนไทยพูดทุกเมื่อไรสุเครื่องเบา
ต้องพูดเลย
<laughs>
ไม่ซื้อไม่ซื้อ
มาซื้อมาซื้อคนไทยทำอะไร
ไล่เก่งไหม
คนไทยทำอะไรเยอะสูงขนาดนี้ โอ้ ไม่ได้ทำสะอาดที่สวนทุกคน เป็นเวลาเบิดแล้วนอนแล้ว บ่อยแบบนี้บ่อย พี่นาทำสะอาด คนไทยเก่งขนาดนี้ เว็บเดียวทำทุกอย่าง ฮ่อฮ่อ ต้นส้มต้นแอปเปิลที่นู้น ต้นพีช เล็กๆนี่ด้วยฮ่อฮ่อฮ่อหนึ่งสองสามสี่ห้า กับอันนี้สองอัน หกเจ็ดต้น ใส่ไปก่อน มาให้กันเป็นหนาวเวลาหิมะมาคาลัมดาวสวยขนาดนี้
เดี๋ยวก็ได้กินแล้วละสิ
อย่าช้าช้าได้กินแล้วสัตว์ข้างล่างข้างล่างข้างล่างแต่ไปกระบงกระบงกระบงยาวยาวยาว เดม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 ของเขา
เดี๋ยวฝรั่งก็ได้เก็บอีกนะ
เนี่ยฝรั่งได้เก็บอีกอย่าวอลคนไทย ได้ทำกินข้าวอู้
แซ่บ
แซ่บแซ่บกับมะนาว
ปิดบ้านเร็วๆหนาวมือ
ทุกคน คนลังล็อกประตูหนาวขนาดนี้กลับบ้านดีกว่า คนไทยมาได้บ้านไหนวันนี้
<laughs> หนาว
ช่วยที่บ้าน
หนาวขนาดนี้ฝรั่งล็อกประตูกลับบ้านดีกว่าสันทุกคน
เนี่ยล็อกเร็วๆด้วย
ล็อกเร็วๆด้วย
แล้ว ทุกคน ฝรั่งกลับบ้านแล้วหนาวขนาดนี้ สวัสดีครับขอบคุณครับ ทุกคนที่ดูคลิปขับฝรั่งกับคนไทย บ๊ายบายขอบคุณครับ
กลับบ้านละจ้าหนาวแห้งจ้าศูนย์องศาแล้วจ้ามื้อนี้ โอ้ยอากาศก็บ่แจ่มใสพร้อมจ้า
คนไทยมาเร็ว
คนไทยมาเร็วๆสันหนาวแล้ววะ
หนาวแล้ว
หนาวแล้ว หนาวขนาดไหน
หนาวขนาดนี้หนาวขนาดไหน
<laughs> หนาวขนาดนี้หนาวขนาดไหนวะสันวะ <laughs> โอ้ย อากาศนะจ๊ะ โอ้ย หนาวแห้ง หนาว หนาวกระดอกกระเดี่ย
หนาวถ้าคนออนไลน์เป็นสูง
หนาวแห้ง หนาวอีหลีอีหลอ
อีโลหนาวหนาว
คนเดียวเพื่อนอีหลีอีหลอหนาวหนาวฝรั่งไปบ้านอะไรจ้าเด้อสวัสดีจ้าบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย